สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววิถีเกษตรยุคใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ เอ่ออำเภอบ้านแพงนะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ เรามาอยู่ที่แปลงพริกนะคะ ของสวนที่อยู่ริมโขงนะคะ อยู่ริมโขง เนี่ยเห็นพริกสวยมากนะคะ พี่เขากำลังพากันเก็บนะคะ เก็บพริกอยู่ นะคะ อยู่ริมโขงเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก นะคะ เป็นแปลงเป็นแปลงที่เราเคยลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่พี่เขากำลังเก็บกะหล่ำปีนะคะ ตอนนั้นที่กะหล่ำปีนี้จะปลูกอยู่ตรงร่องกลางของพริกนะคะ ตอนนั้นพริกยังต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่คือเก็บเกี่ยว กะหล่ำปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวพริกทีนี้นะคะ ก็คือเราคุยถึงเรื่องของการปลูกผสมนะคะ ในพื้นที่เนาะที่ว่าปลูกพริกแต่เราก็มาปลูกไอ้กะหล่ำปีเพิ่มเข้าไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูผลงานนะคะ พริกที่ปลูกไว้นะคะ โตได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่
ครับผม
ค่ะ วันนี้ได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะพริก
ครับผม
อันนี้คือพริกพันธุ์อะไรคะพี่
เป็น Green Hot ครับ
กรีนฮอต ก็คือมันมันเป็นพันธุ์ที่ว่ามันเก็บเขียวเหรอคะ
Green Hot เก็บเขียวใช่ครับ
เก็บเขียวคือไม่ต้องรอให้สุก
เก็บสุกก็ได้เก็บเขียวได้ส่วนมากมันเป็นเก็บเขียวครับ
อ๋อ จะเป็นเก็บเขียว
ตลาดเขียว
เหรอคะ อ๋อพริกคือจะเป็นตลาดเขียวเนาะ
ครับผม
อันนี้คือปลูก กี่เดือนคะพี่ได้เก็บเกี่ยวพริก
ประมาณสองเดือน
สองเดือนใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณสองเดือนครับสองเดือน
นี่เป็นพริกเก็บเขียว ตอนนี้ราคาพริกอยู่ที่กิโลเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ที่ขายเมื่อวานยี่สิบบาทครับ
กิโลละยี่สิบบาท
ใช่พี่เขียว
แต่วันนี้เก็บได้เยอะแล้ว
เยอะแล้วครับเก็บรอบสองแล้วครับ
เก็บรอบสองใช่ไหมคะ
ครับผม
ตั้งแต่เราปลูกมาใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ คือเก็บรอบสองนี่คือเว้นระยะไหมคะ
ก็เว้นไปสองวัน
สองวันเก็บครั้งหนึ่งแล้วจะเป็นแบบนี้ไป
จนกว่าจะหมดครับจนกว่าจะหมดชุดครับ
อ๋อ เหรอคะโอ้ก็เลยก็ได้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 เลย สองวันเก็บครั้งหนึ่ง กรีน กรีนฮอตอืมใช่ ชื่อก็บอกแล้วนะว่าเป็นสีเขียวนะคะ เห็นมีเตรียม
อ๋อว่าจะลง มันไม่มีเวลาขึ้นน้ำอะนะก็เลยจะใส่น้ำหยดเอาครับ
ใช่ไหมคะ ก็เลยจะใช้น้ำหยดเนาะ
ใช่ครับ
ปกติก็จะขึ้นน้ำใช่ไหมคะ ใช้ท่อ พี วี ซี เนาะ
ครับผม
แต่วันนี้จะใส่เป็นท่อน้ำหยด นะคะ นี่เห็นเตรียมวางระบบไว้แล้ว นี่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ที่ปลูกพริกประมาณกี่ไร่คะพี่
ประมาณ สามไร่
สามไร่ สามไร่นะคะ มีระยะ ปลูก
ระยะห่างระยะห่างเหรอระยะห่าง
ห่าง ประมาณ
ระยะห่างแถวประมาณ เมตร เมตรยี่สิบประมาณ
อืมห่างแถวประมาณเมตรยี่สิบถ้าละห่างต้นล่ะคะพี่
ห่างต้นประมาณ น่าจะประมาณสี่สิบเซนห้าสิบเซนแล้วแต่ครับเพราะว่าเราไม่ได้นะนะ
อ๋อ ก็คือคือแบบไม่
กะเอาเลยครับ
อืมกะเอาพอดีเนาะ
ประมาณสามสิบเซนประมาณ
น่าจะประมาณนี้สามสิบสี่สิบเซนนะคะนี่ แล้วก็ไอ้ตรงตรงร่องที่ปลูกพริกนี่ก็จะมีทำเป็นพื้นที่ต่ำใช่ไหมคะพี่
ครับแมนที่ยกร่องครับที่แรกเป็นร่อง
ยกร่อง
เป็นร่องเหมือนร่องข้าวโพด
ค่ะ หญ้านี่คือปล่อยเลยเนาะ
ครับแล้วเรา
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
หญ้าขึ้น แต่แต่ก็ก็ได้อยู่นะพี่เนาะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพริกมันต้นใหญ่แล้วค่ะ
ก็พอได้ครับก็พอได้ ครับผม
เนาะเพราะมันเป็นเป็นเป็นหญ้าไม่ต้นสูง
ใช่ใช่มันเป็นหญ้าแพรกธรรมดา
ค่ะหญ้าไม่สูงเนี่ยค่ะดกมากเลยพริก ดกมากดกมาก อืม
เพิ่งลองปลูกนะปีแรก
พริกนี่เหรอคะปีแรกนะ
ปีแรกปีแรกครับปีแรก
โอ้นี่ถือว่า เออประสบผลสำเร็จเลยนะคะนี่
อันนี้ปีแรกครับ
โอ้ดกมาก ดกดกดก
แล้วก็ปีแรกที่เก็บเขียวแต่ก่อนเก็บแต่เก็บแดงนะ
แล้วราคาแดงกับเขียวนี่มันต่างไหมคะ
โอ้แตกต่างกันเยอะอยู่ ที่แดงตอนนี้มัน น่าจะประมาณหกสิบตลาดหกสิบ
อ๋อแต่ว่า
แต่เราได้ไม่เยอะ อือฮึ แต่อันนี้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทแดง
แต่แต่ทำไมถึงตัดสินใจเก็บขายแบบเขียวล่ะคะ
ตลาดมันน่าจะกว้างกว่านะ
อ๋อ
ตลาดน่าจะกว้างกว่าแล้วเวลาขายเราขายได้เยอะกว่า
อ๋อมันจะขายแบบ
ขายในปริมาณที่เยอะกว่าเพราะว่าเขาเอาหมดนะ
อ๋อเพราะว่าอย่างแดงเงี้ยมันก็จะเสี่ยงเน่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เสียงเน่าเสียงแมลงโรค
แต่แต่ถือว่าไอ้แปลงแปลงนี้น่าจะไม่มีโรคใช่ไหมคะมีไหม
แต่พอมีครับมันจะเป็นใบหยิกๆแต่เราก็ฉีดยาทัน
อืมนี่นะคะพริก
ใบหยิกๆประมาณไหนอ๋อ
พริกเขียว
ตอนนี้ไม่ค่อยเห็น
ถ้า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 มีแดงอย่างนี้ก็จะมีให้เห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เราเก็บไม่ทัน
แต่ว่าเรา แต่เราจะเก็บแบบเป็นเป็นเขียวนะคะ ตอนแรกที่พี่ดี้ทำเนี่ยคะลงทุนเยอะไหมคะตอนที่เราลงแปลงนี้เลยสามไร่
สามไร่
ตอนที่ซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อตั้งแต่ก็ยังไม่ได้คิดนะตอนนี้แต่ว่าเมล็ดพันธุ์ก็ประมาณพันหนึ่ง ปุ๋ยสักประมาณ สามลูก
ค่ะ
ประมาณสามลูกนะสามสามลูก
สามลูกนี่คือเป็นกระสอบใช่ไหมคะ
เป็นกระสอบกระสอบละห้าสิบกิโลนะ
ค่ะ อ๋อก็คือมีการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยเนาะตัวนี้ เร่งแต่ว่าจะโอ้โหดกจริงๆเนี่ยค่ะพริกดกมาก อย่างพริกเนี่ยเขาต้องการน้ำมากไหมคะพี่ดี
พันธุ์นี้น่าจะชอบเยอะนะ ครับน้ำน้ำเยอะ
เพราะพริกปกตินี่ก็จะไม่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ถ้าพริกบ้านไม่ชอบน้ำเยอะ
ค่ะ
เพราะมันจะเหลืองเหลืองมันจะตาย
แต่ถ้าเป็นพันธุ์นี้เนี่ยก็คือจะ
พันธุ์พันธุ์นี้น่าจะชอบน้ำครับชอบ
น้ำเยอะกว่าหน่อยเนาะ
น้ำเยอะน้ำเยอะ น้ำเยอะกับพริกบ้าน
แต่แต่ที่นี่ก็คือเราจะให้โดยการขึ้นขึ้นน้ำส่วนมากใช่ไหมคะ
ใช่ราดแม่ครับราดราดใส่ตามร่องลงตามร่อง
แต่ตามร่องก็คือจะให้น้ำทีนึงก็คือให้หนักๆไปเลย
ใช่
คือเต็มร่องไปเลย
ครับแล้วก็พัก แล้วก็ปล่อยมันประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วจะได้ขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ก็คือใส่ก็คือสองอาทิตย์ต่อครั้งอะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบรดแบบฉ่ำเปียกตามร่องเลยนะคะ
ใส่เยอะๆเลยประมาณนี้ใส่เยอะๆเลย
มันจะไม่ใช่แบบว่าเรามายืนรดหรืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ที่อำเภอบ้านแพงจะส่วนมากจะขึ้นน้ำกันนะคะ ส่วนมากก็คือวางท่อ พี วี ซี แบบ ขนาดสามนิ้วไหมคะพี่
สองนิ้วครับ
ประมาณสองนิ้วนะคะก็คือทิ้งปล่อย
สองนิ้วสองนิ้วครึ่งประมาณนี้
เปิดเครื่องปล่อยใส่ตามร่องเลยนะคะ คือกระจายกระจายไปเลย นี่ เก็บวันนี้ตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ตั้งแต่เช้า น่าจะได้อยู่หลายกระสอบอยู่ หลายลูก
ประมาณเก้ากระสอบแล้ว
เก้ากระสอบ กระสอบหนึ่งประมาณกี่โลครับพี่
ประมาณยี่สิบครับน่าจะได้
อ๋อ ประมาณยี่สิบโล กิโลละยี่สิบบาทนะคะ ก็คูณๆกันเข้าไป ปลูกอยู่ประมาณสองเดือนนะพี่เนาะ
ครับสองประมาณสอง
ประมาณสองเดือนสามเดือน เก็บเกี่ยว เก็บไปน่าจะได้ น่าจะได้เยอะอยู่ค่ะ
เก็บรอบที่สองยังไม่เสร็จเลยนี่
อืม รอบสอง ลูกเขาก็ใหญ่มาก พันธุ์นี้จะเป็นอย่างนี้ไหมคะ มันคือลูกเขาจะใหญ่ด้วยพันธุ์ของเขา หรือว่ามันอยู่ที่การบำรุงของเรา
ใช่ พันนี้น่าจะใหญ่นะ ก็บอกอยู่ที่ส่วนการดูแลด้วย
อืม
ถ้าดูแลดีถ้าดูแลไม่ดีมันก็มันอาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็มีส่วนพันธุ์ก็มีส่วน
ค่ะ เพราะเห็นโดยส่วนมากพริกมันเป็นโรคกุ้งแห้ง
ใช่
ใช่ไหมคะ แต่นี่ถ้าถ้าดูด้วยสายตานี่คือ
ยัง
สวยๆทั้งนั้นเลย
ครับยังปกติอยู่
ยังดีอยู่เลย สวยงาม สวยงาม
โอ้หมดแล้วที่หมดแล้วเลย
เหรอคะ หมดแล้วใช่ไหม ถ้าถ้าเลือกเก็บนี่คือเก็บยังไงคะพี่
เก็บ
มันจะดูยังไงคะ
เก็บที่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ครับเม็ดใหญ่ๆประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อคือ
เม็ดเล็กๆแบบนี้เราก็ไม่เก็บ
อืม
หมายความว่าก็เขียวเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้เก็บประมาณ
สังเกต ก็คือจะดูแบบว่ามันจะเป็นแบบเม็ดเม็ดเม็ดเป่งๆเต็มเต็มหน่อย
เม็ดเม็ด เม็ดที่มันเป่งๆแบบนี้ครับใช่แต่ก็เป็นพริกอ่อนเหมือนกัน
ค่ะ แต่มันจะเขียวกันหมดเลยเนาะ
ใช่มันก็ลายตาไง เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้
เนี่ยเขียวเขียวกันเลย
ถ้าเราเอาเม็ดใหญ่ๆมัน
เก็บรอบสองแล้วนะคะ ก็ยังมีให้เก็บเยอะเลย
ใช่ครับ
สองวันเก็บหนึ่งครั้ง
เพราะพ่อค้าเขาจะมาเอา
อ๋อ ก็คือเขามารับ
ให้เก็บให้เวลาเก็บสองวันแล้วก็
ค่ะ คือเขามารับถึงสวนเราเลยใช่ไหมคะ
ถ้ามันเยอะเขาก็มารับถึงสวนครับถ้ามันน้อยเราก็ต้องไปส่ง
ค่ะ อ๋อ
คือมันไม่พอรถเขานะ
ไม่ถ่ายรูปมัน
เยอะ
เราจะกลับบ้านเรา
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือพี่ดีก็ปลูกพริกพันธุ์อื่นเหรอคะ
ปลูกพริกฮอตครับ ปีที่แล้วได้ปลูกพริกฮอตเก็บแดง
อ๋อ เก็บแดง แต่ลูกลูกมันจะเป็นลักษณะนี้ไหมคะ
ลูกมันจะเล็กเล็กกว่านี้
เล็กๆยาวๆไหมคะ ตัวนั้นปะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อเหมือนพริก
เล็กๆใช่ใช่ประมาณนี้พริกที่เขาตำส้มตำนะ
ชี้ฟ้าไหมคะอ๋อ ค่ะค่ะ
แต่อันนี้มันจะลูกใหญ่อันนี้ลูกใหญ่
อืมมันก็จะได้น้ำหนักดีกว่าเนาะ
ใหญ่กว่าใช่ครับ
ก็เลยปีนี้มาเปลี่ยน แต่ว่าพริกตัวนั้นมันราคามันเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันแต่ไม่มีใครซื้อเยอะนะ ถ้าเราปลูก
อ๋อ
ไร่สองไร่ ก็พอได้ขายแต่ถ้าเก็บไม่ทันมันก็แดง
ค่ะ
พอแดงราคามันก็มันมันก็ไม่ได้ มันไม่มีใครมาซื้อนะแต่ซื้ออยู่แต่มันซื้อน้อย
อ๋อ
แต่ถ้าได้เก็บ
เก็บเขียว
รวดเลย ตันสองตันก็เก็บไปเลย
อ๋อเหรอคะ คือรับไม่อั้น
ครับ
สำหรับพริกตัวนี้
ใช่พริกเขียวนี่
เพราะมันจะเก็บได้นานกว่าใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้เขา
มันมันเป็นสีเขียวอะ
เขาเอาไปทำเป็น
น้ำจิ้ม
น้ำซีฟู้ดนะ
อ่า
เอาไปปั่นเป็นน้ำซีฟู้ด
นี่ ตลาดก็คือจะกว้างกว่า
ตลาดจะก้างกว่า แต่ว่าอีสานไม่กินอีสานเขาไม่กินกัน
เหรอคะ ก็คือส่งเซว่าส่งเทพกันหมดเลย
อีสานเขา สองลงเทพใช่ครับ
อีสานได้ไปกินพริกแดง
อีสานกินพริกแดงใช่ครับ
<laughs> เพราะกินเผ็ดไงคะ
ใช่ใช่
อืม
ส่วนพริกนี้อีสานน่าจะไม่กิน
หรือว่า พริกที่ว่าไปกินกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะ
เป็นพริกบ้านเป็นพริกขาวบ้าน
ค่ะ
เป็นพริกบ้าน
อืม แต่อย่างนี้เดี๋ยว
แต่เก็บดิบเออ
ลงเทไปทำซีฟู้ด
แต่อันนี้ มันน่าจะเหม็นเขียวเขาน่าจะไม่กินกัน
ค่ะ นี่แบบแดงก็มีนะคะ แบบแดง เก็บไม่ทันก็จะแดงแบบนี้เลย นี่เก็บอย่างไว
อันนี้ก็เพิ่งหัดเก็บคือกันมันอันนั้น
บอกค่ะ อันนี้เพิ่งหัด <laughs> ต่อไปวันเรามีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ นี่แสดงว่าบางต้นนี่ก็เป็นแบบนี้นะคะเนาะ ยังมีออกก็ได้อยู่
บางต้นก็ไม่ได้เดี๋ยวกันได้แค่ลูกเดียวสองลูกแล้วก็
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันกำลังนี่ไงมันกำลังออก
กำลังออกช่อดอก
ใช่แล้วมันก็จะออกใหม่พวกนี้แหละ
อืม อากาศเย็นๆเดี๋ยว เปิดกิ๊กกิ๊ก อืม ดกมาก แสดงว่าตอนนี้นะหมายความว่า ถ้าถ้าใครที่ว่าเก็บก่อนเนี่ยก็จะจะได้ราคาดีใช่ไหมคะ เพราะเดี๋ยวสักหน่อยพริกมันจะออกเยอะใช่ไหม
ก็แล้วแต่บางทีมันถ้ามันมารวมกันหลายจังหวัดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันปลูกเยอะนี่ มันก็จะลดลงบางบางทีก็
อืม
ราคาขึ้นราคาลงแล้วแต่ต่ำสุดถึงสิบ
อ๋อ นี่นะคะพริกที่เก็บไว้แล้ว มีเก้ากระสอบ ได้ในของวันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้นะ เก้ากระสอบ แต่เป็นรอบรอบสอง เก็บรอบสองแล้ว ไม่ใช่รอบแรกนะคะก็ยังได้เยอะอยู่ นี่กระสอบนี้ยี่สิบกิโลนะคะ กระสอบใหญ่มาก อยู่สามไร่พริก
ที่ซื้อแล้วแต่ว่า
คือตรงนี้
มาสุดดอกยังตั้งเยอะ ไม่หรอเอาเอาสั่งสั่ง แล้วเดี๋ยว จ๋า ป้าปอก็ช่างกิโลให้ยายแตงไง สิบหก ไม่น้อยแตง โอ้ยมันก็ตะเวนไปตะเวนมา นี่เราเป็นไม่ยามัน ย่าและกูรำคาญ